ไปหาเอาอยู่เมื่อเช้านี่ว่าสิให้มันแห้งถ้าเอารถเจ้าของลงมันก็ว่าคือมื้อเช้าไปหาเอาอยู่บ่ทันแล้ว เราไปปั่นของไผบุ
เขาพอกินอิ่มคนหนึ่งก็ไม่อยู่
แล้วจักทุงแล้ว ทางพุ่นได้วานไป ทางพุ่นทางอาลานทางหน้าร้านก็บ่ทันวานติ อาก็หกอึ้งตึงอยู่ซั่นล่ะวานไปเฮ็ดใกล้ๆแล้วว่ามื้อเช้าไปหาเอาว่าสิไปถามเลาว่า สิเฮ็ด
บ้านคู่ดาเนี่ย
ไปจั่งใดสิให้เลารถเลาไปไถให้ซะก่อน ไถหูดลงซะก่อนให้หญ้ามันอ่อนลงจักหน่อยจั่ง
บ่ตก เป็นจั่งซี้ก็บ่ตกว่าสิจักสามมื้อให้เขาไปยำให้
ตายบ้าน ตึ๊บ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 
มันว่านั่นล่ะ อาว่าสิเลาไป
คู่ดาจะบอกมันแน่ว่าซั่นน่ะ
ไถหูดลงซะก่อนจัก พอหญ้ามันอ่อนจักหน่อยก่อนจั่งค่อยสิไป
เข้ากัน
ถ้ามัน มันก็สิย่องตมหว่านโลดตั่ว
คือบ่เฮ็ดใหม่ในรถมันว่า
นี่อยู่หน้างาแปลงอยู่ก็ให้เขาไปยำ
บังเอิญคือจังมันเฮ็ด
ไถหูดยำไปหั่นแหละ
อันนี้มาให้
บ่ล่มปานใดดอกบ่ล่มดอก
นาผู้ใด
ฮะ
นาผู้ใดคือว่าเฮ็ดนาหญ้าแปลก
หน้างาแปลงอยู่นี่
เนาะ
ขึ้นจิตเฮียนยายไทยนะ
อ๋อ
เฮียนสิบห้า
โอ้คือน่ะ
ไปไปอยู่อั่นน้องเที่ยว
เออ เออ
อยู่นำแก้วน่ะนะ เลาเฮ็ดจั่งใดเขาว่าได้ไปเฮ็ดนำเลา เลาจำ เลาเฮ็ดแล้วนานี่ นาน้องแก้วเลาไปเฮ็ด จักไร่ของเลาอยู่หั้น
หาอะไรก็
เลาจำจักหมื่นล่ะ
แสน
เอาเพิ่นประชุมกันอยู่วัดพุ่น
เป็นไปทำความสะอาด เอารถขอมาเตี้ยมา มาที่แรกก็ว่าดีหรอกองค์ใดก็ได้ ลงต่อมาจะเป็นยังไง
ผ้ามาจากไสล่ะบัด
เป็นหมดน่ะคนหนึ่งเป็นคือหม่อง
หลวงพ่อเสียเราวันนี้เราก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ดีเลย ไอ้นี่มาเนี่ยจักว่าฐานมันสูงโอ้ย
อึ้งตึงอยู่ว่าไม่ความมั่นใจ
น้องพ่อใหญ่จอไล่หนีแต่โดนแล้ว สามสิบโลบ้านโนนหวาย
มันผู้เสียอยู่ยังว่าวัดสะอาดน้ำดี
อืม ต้นดอกไม้ต้นนี้ ไปพ้อกันอยู่โรงพยาบาลเมียเราเป็นอบตนะ โรงพยาบาลโตคือมาพากันไล่หนี โอ้จักสิไล่หนีเขาจั่งใดอยู่กับผู้ใหญ่บ้านพู้นล่ะกับแม่อบต ผู้อยู่พี้ก็หมดมันมามาบอกว่ามัน